ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไปดูพระกลุ่มพิมพ์ที่เรียกว่าพิมพ์สุโขทัยครับซึ่งในแต่ละพิมพ์เนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามีศิลปะเดียวกัน เพียงแต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะครับเราก็ค่อยดูกันไปศึกษากันนะครับดูแบบสบายๆครับคลิปนี้แล้วก็อีกพิมพ์นึงจะเป็นพิมพ์สุโขทัยลุงพุฒครับอยู่ในกลุ่มศิลปะที่ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่ามีลักษณะเฉพาะที่มีความแตกต่างครับเดี๋ยวลองไปชมด้วยตาเปล่าเบื้องต้นแล้วก็ดู ลักษณะพื้นผิวนะครับที่ด้วยกล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับ วันนี้ก็จะดูแบบสบายๆนะครับดูในเชิงศิลปะนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีกลุ่มที่เป็นพิมพ์อกวีขุนศรีแล้วก็จะทยอยดูสับเปลี่ยนกันไปครับจากนั้นเนี่ยนะครับ ท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของ นะครับจุดทั้งเก้านะครับในการฝึกกรรมฐานของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับ ในคลิปถัดๆไปนะครับหลังจากคลิปนี้แล้วนี่นะครับผมก็จะมีการพูดถึงเรื่องของ องค์ประกอบนะครับของปูนนะครับ ที่ใช้ สร้างพระสมเด็จและเนื้อกระแจะนะครับอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่มีเขียนอยู่ในบันทึกของตรียมประวายว่าคือเนื้ออะไรนะครับและสีเป็นอย่างไรซึ่งเป็นเนื้อที่ใช้ทำ ดินสอ ผงวิเศษด้วยนะครับโดยเฉพาะกระแจะตะนาวนะครับฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เราก็จะดู ไปเพลินๆสบายๆนะครับแล้วก็ คลิปที่จะลงลึกในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งก็จะค่อยทยอยทำเรื่อยๆนะครับ นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวลองไปชมกันครับกลุ่มพิมพ์สุโขทัยครับ
ครับอย่างองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเรียกพิมพ์สุโขทัยลุงพุฒนะครับ ต้องบอกว่าคุณลักษณะสมบัตินะครับที่ เราพบนะครับ จากพิมพ์ซึ่งพิมพ์นี้จริงๆหลายท่านก็มีครอบครองอยู่นะครับ นะครับ อย่างองค์นี้นะครับลักษณะเนื้อเนี่ยผิวเนี่ยก็เป็นลักษณะที่ มี น้ำมันตังอิ๋วผงเกสรนะครับอยู่และเนื้อเนี่ยก็จะแห้งนะครับ ลักษณะที่เราจะเห็นเด่นชัดนะครับคือหนึ่งก็คือ เกศนะครับเรียว ทะลุซุ้มนะครับ เรียวเป็นเส้นตรงนะครับ ซุ้มนะครับ ลากขึ้นมาเนี่ยนะครับถึงบริเวณประมาณข้อศอกขวานะครับ คือมือคือซุ้มไม่สมมาตรนะใช้คำนี้นะครับ ในหนังสือเตรียมประวัติก็เขียนเอาไว้นะครับก็จะเอียง นะครับองศาเนี่ยเปลี่ยนเลยนะครับแทนที่จะโค้งมนนะครับก็จะ เหมือนลากเป็นเส้นตรงนะครับ เอียงไปทางซ้ายองค์พระนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นด้านซ้ายองค์พระนะครับขวามือเราเนี่ยก็เป็นปกตินะครับ ใบหน้านะครับ ในหนังสือนี่บอกเป็นลักษณะเสียมจริงก็คือเป็นลักษณะเหมือนกับ นี่นะครับ จริงๆจริงๆจะเหมือนเป็นหน้าองค์พระแล้วมีหูนะครับนิดนึงแต่ว่า ลักษณะก็จะเลยเหมือนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ บริเวณลำคอนะครับ ลำคอกลืนหายนะครับ แทบมองไม่เห็นนะครับแล้วก็เป็นช่วง รูปทรงเนี่ยเป็นทรงโปร่งนะครับ อก องค์พระนะครับ เหมือนผายเล็กน้อยเหมือนจะทรงกระบอกแล้วก็มี อกล่องครับจริงๆคือสังคตินะผ่านกลางซึ่งลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ใกล้เคียงกับพระพิมพ์ฐานแซมนะครับผมให้ดูนะครับเปรียบเทียบนะครับ ที่เป็นอกร่องอย่างองค์นี้นะครับมาใกล้เคียงเลยองค์ขวาก็เคยชมไปแล้วนะครับ ลักษณะวงแขวงแขนก็ใกล้เคียงกันนะครับนี่ก็อกร่องนะครับ เหมือนจะอกกระบอกนะครับดูผอมนะครับองค์พระ อกผายเล็กน้อยนะครับแล้วก็ มีร่อง ตรงกลางร่องสังคตินะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็ ลักษณะ เมื่อเทียบกับพระพิมพ์ทรงสุโขทัยที่เหมือนกันอยู่ในตระกูลอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ องค์ขวานี้นะครับ อันนี้มีเนื้อแบบเดียวกันนะครับ เห็นได้ว่า นี่นะครับ ใบหน้าจะเป็นวงรีนะครับ พระสุโขทัยในวงรีนะครับ เกศเรียวนะครับทะลุซุ้มเหมือนกันครับ ครับส่วนเรื่อง Golden Ratio นะครับหรือว่ากรอบกระจกเนี่ย เราก็เคยคุยกันไปแล้วนะครับ นะครับลักษณะ ที่เป็นการตกของกรอบกระจกนะครับ พิมพ์สุโขทัยนะครับก็มีนะครับในหนังสือที่จำไว้ก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ ฐานครับ จริงนะในในในลักษณะของฐานจะเป็นฐานโปร่งครับคือไม่มีเส้นแซมครับ แล้วก็จะมีความห่างพอสมควรนะครับ นะโดยที่ ฐานแข้งสิงห์นะครับถ้าเป็น ของพิมพ์สุโขทัยนะที่เป็นลักษณะ กลุ่มที่เราเรียกลุงพุทธเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว ฐาน แข้งสิงห์เนี่ยจะมีลักษณะตกท้องช้างนิดๆนะครับจะดูองค์ที่เป็น เนื้อปูนแกร่งอาจจะเห็นชัดกว่านะครับ นี่คือพระที่อยู่ในกลุ่มพิมพ์เดียวกันนะครับอาจจะไม่ได้ เหมือนเป๊ะนะฮะ แต่ว่าเราเห็นเพราะว่าในแต่ละพิมพ์เนี่ยนี่เราก็จะเห็นนะครับว่า ลักษณะนะครับ เนี่ยโค้งอันนี้คือจริงๆถ้าดู เป็นมุมก็ใช่อยู่นะครับ บางองค์อย่างองค์นี้มีคราบน้ำมันตังอิ๋วกับผงเกสรนะครับก็ทำให้บางรายละเอียดเนี่ยอาจจะ ดูยากนะครับผิดกับพระที่เป็นที่เห็นเป็นเนื้อปูนเนื้อ ปูนแกร่งนะครับก็จะเห็นรายละเอียดชัดกว่านะครับ เหมือนกันนะครับ นะครับ องค์นี้พิมพ์เดียวกันนะครับ พระที่กดจากแม่พิมพ์เดียวกันนะครับอาจจะ ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีสัดส่วนที่แตกต่างกันบ้างขึ้นอยู่กับเนื้อนะครับแล้วก็ การเก็บนะครับ ส่วนฐานล่างสุดนะครับตรงนี้จะเห็นชัดกว่านะครับคือ ด้านด้านซ้ายองค์พระเนี่ยสอบตรงนะครับแล้วก็ เมื่อไปถึงเนี่ยด้านนี้ทะแยงนิดนึงนะครับแต่ว่าจะมีการเชิดขึ้นของมุมเล็กน้อยนะครับลงมานะครับ มีชัดไหม เห็นอยู่นะครับนั่นอย่างเนื้อขาวนะครับ เนี่ยนะครับ มุมเนี้ย จะเชิดขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ ทะแยงลงมานะครับ ก็เป็นลักษณะของกลุ่มที่อยู่ในพิมพ์นี้นะครับนี่ก็เป็นนะครับ แต่ไม่ชัดเท่ากับองค์นี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็หลายท่านก็มองว่านะครับเป็นพิมพ์ที่มีจริงๆแล้วมีความสวยงามนะครับ อย่างองค์นี้เนี่ย มิติองค์พระนะครับ นี่ก็นี่ก็เป็นลักษณะแม่พิมพ์หินนะครับ มีแม่พิมพ์บังคับขึ้นมาแล้วก็ที่เหลือเป็นรอยตัดนะครับแยก องค์พระก็ลอยเหนือซุ้มเนี่ยเราก็จะเห็นซุ้มฝั่งตรงข้ามก็ทำให้ซุ้มเท่ากันซะ นะครับ ถ้าจะไปทำ ทีหลังพิมพ์ใหม่ผสมเนื้อได้ไม่ดีก็ จะตื้นกว่านี้ครับนี่ก็จะลอยเหนือซุ้มมาแล้วก็เป็นซุ้มนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ ผนังเนี่ยนี่ความสูงนะครับหนึ่ง ซุ้มเนี่ยสองนะครับ ผนังนอกสูงสาม สี่ก็คือผนังหลังองค์พระนะครับ ก็จะไม่ได้เท่ากันหมดนะครับก็จะเป็นลักษณะ สอบเข้าหาองค์พระนะครับ นะครับ องค์นี้นะครับก็จะดูเพลินๆนะครับก็ มีพวกผงเกสรข้ามน้ำมันตังอิ๋วอยู่นะครับลักษณะซุ้มอะไรก็ สวยงามด้านหลังนะครับเนี่ย เป็นลักษณะพระหลังเรียบแห้งนะครับ พวกรอยแยกๆเนี่ยมันก็เหมือนรอยหนอนด้นนะครับ แล้วก็มีจุดๆๆเนี่ยมันเป็นลายปูไตนะครับแต่ว่าเป็นลายที่ค่อนข้างจะ ใหญ่นะครับเนี่ยเนี่ยจุดๆๆๆเล็กๆเนี่ยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็พระผิวแห้งนะครับ นะครับ นี่ก็ ที่เปรียบเทียบให้ดูนะครับจะได้เห็นเทียบกับอะไรอย่างนี้พิมพ์ สุโขทัยปกตินะครับ ก็จะดูแล้วลักษณะเหมือนพระสุโขทัยเลยนะครับ แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งนะครับก็คือ ลักษณะเนี่ย แขนซ้ายองค์พระก็จะ ทิ้งดิ่งมากกว่าแขนขวานะครับ แขนขวาก็จะมีวงโค้งเล็กน้อยนะครับ ซอกรักแร้ซ้ายนะครับเนี่ยก็จะลึก สูงกว่าซอกรักแร้ขวานะครับมุมมันจะแคบกว่านะครับ ก็จะเหมือนกัน ในพระกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะครับ ชายจีวรก็ชัดเจนนะครับ ถ้า เล็กและตรงอีกนิดเดียวนะครับก็จะเป็นกลุ่มชายจีวรเส้นลวดละอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ก็เกือบจะใช่นะครับ องค์นี้ก็ชัดนะครับ ต้องบอกว่าพิมพ์เนี่ยนะครับ บางทีลักษณะพิมพ์ที่เป็นพิมพ์เดียวกันเนี่ย ก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดความนิยมเนี่ยนะครับเลือก ที่แม่พิมพ์ใดแม่พิมพ์หนึ่งก็ไม่ผิดนะครับอยู่ที่คนครับเพราะว่า ลักษณะแบบพิมพ์เนี่ยเป็นความชอบนะครับ อยู่ที่ความชอบ ส่วนการจะพิสูจน์องค์ประกอบหรือดูอย่างอื่นเนี่ยเราก็ว่ากันตามหลักการครับ ที่เราก็พูดกันในเชิง อนุรักษ์นะครับแต่อย่างที่บอกครับ ทั้งองค์องค์ที่เป็นเนื้อ ผิวที่มีคราบน้ำมันตังอิ้วและผงเกสรเนี่ยก็จะมี ลักษณะความสวยงามอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นของหลายๆท่านนะครับที่ ฝากให้ดูนะครับ ที่มาแล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับแม้ว่าเนื้อเนี่ยจะแตกต่างกันบ้างสี อย่างองค์นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า เนี่ยเห็นลักษณะท้องช้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ ฐานด้านล่างแห้งนะไม่ค่อยชัดตรงมานะครับแล้วก็ มีเชิดขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ทะแยงลงมานะครับองค์ข้างขวานะครับ องค์นี้ลักษณะเป็นเนื้อปูนนะครับแต่ว่า มีคราบน้ำมันตังอิ้วอยู่ที่ผิวนะครับแล้วก็ออกเป็นสีน้ำตาลแก่นะครับ เดี๋ยวจะมีอธิบายในเตรียมประวายนะครับ ว่าเป็นเนื้อช็อกโกแลตนะครับ องค์นี้จริงๆก็มีนะครับแต่ว่า คราบผงอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาอุดซ้อนตามรอยที่จะเป็นท้องช้างก็เลยดูไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่าเวลา ทะแยงมานี่ก็เห็น มุมที่เชิดขึ้นนะครับของ แข้งสิงห์นะครับเชิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้ลักษณะเหมือนท้องช้างนะครับ อย่างเงี้ยครับมุมเนี่ยผมปิด นะครับก็เป็นอยู่ในกลุ่มพิมพ์ เดียวกันนะครับ กลุ่มพิมพ์เดียวกัน ลักษณะชายจีวรก็ มีทั้งคมชัดบ้างนะครับอันนี้ก็ ตื้นกว่านะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ลักษณะการกดพิมพ์ด้วยครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ตายตัวนะครับแต่ว่าเวลาเราดูเนี่ยเราก็รู้ว่าอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ ให้เห็นว่าลักษณะพิมพ์นี้มีจริงๆในกลุ่มพระสมเด็จแม้แต่พิมพ์สุโขทัยด้วยกันนะครับก็ ยังมีที่เหมือนและไม่เหมือนคือแกะเอาศิลปะนะครับแต่ว่า ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับเห็นไหมครับ สององค์นี้นะครับ ศิลปะเดียวกันครับแต่ว่าคนละแม่พิมพ์เลยนะครับเวลาดูนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ตั้งแต่องค์พระแล้วครับหน้าองค์นี้จะวงรีมากกว่าองค์นี้ก็จะออกเป็น จะเป็นผลมะตูมไปแล้วนะครับลักษณะซุ้มนะครับก็ องค์ซ้ายเนี่ยนะครับ จะหนากว่านะครับ องค์ขวาก็บางเรียวกว่าแต่ไม่ได้บางมากนะครับ ฐาน บัวคล้ายๆกันนะครับ ชายจีวรลักษณะเดียวกัน ความล่ำองค์พระก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ องค์นี้องค์ที่ผมชี้เนี่ยผอมกว่านะครับ องค์นี้ ล่ำกว่านะครับ ลักษณะอกผายนะครับ แข้งเสียงตรงนะครับ ฐานเขียงนะครับนี่ร่องกันรอยมีเหมือนกันครับ แต่ว่าคนละแม่พิมพ์แต่ถือว่าเป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับ องค์ทางขวานะครับท่านจะเห็น หูซ้ายชัดเจนนะครับ แต่องค์ทางซ้ายนะครับ ก็ไม่เห็นหูเลยนะครับแต่ว่า อันนี้เป็นแม่พิมพ์หินนะครับ เหมือนกันนะครับมีรอยบังคับพิมพ์นะครับ ลักษณะที่เหมือนกันก็คือองค์พระก็ลอยอยู่เหนือซุ้มเหมือนกันครับมีกรอบกระจกเหมือนกัน เนี่ยพิมพ์สุโขทัยเนี่ยกรอบกระจกนะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีรอยรอยตัด มีรอยแยกนี่ดูดูสภาพด้วยตาเปล่านะครับ ก็คือเห็นกลุ่มที่อยู่ในพิมพ์พิมพ์สุโขทัยเองก็มีหลากหลายนะครับ ไม่ได้เหมือนกันหมดทุกพิมพ์นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มพิมพ์สุโขทัยนะครับเห็นชัดเจนนะครับว่า อกนี่เรียกอกผายนะครับอกผาย นะครับ เกศเรียวทะลุซุ้มนะครับ เรียวนะครับ กลุ่มที่เป็นเกศปรีนะครับเกศเอียงเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ได้เรียวแบบนี้นะครับนี่เป็นกลุ่มพระสุโขทัยเลยนะ นะครับ นี่ถือว่าชายจีวรบางนะครับ มองไม่ชัดนะครับ <coughs> ถ้าอยู่กลุ่มบางนะครับ ถ้าหนาก็เห็นชัดเจนเลยฮะ อะไรนะ สภาพธรรมชาติก็สวยงามครับ ลองทดสอบแม่เหล็กดูนะครับ หลายคนบอกว่าจำเป็นไหมทางผมก็มันก็อยู่ในส่วนผสมครับ ก็ทดต้องก็ทดสอบได้นะครับ คราวนี้สำคัญก็คือตัวแม่เหล็กแม่เหล็กแรงสูงนะครับ โอ้นี่แรงเลยนะครับ องค์ก็อาจจะมี มีเยอะมีน้อยก็แล้วแต่แต่ใช้แม่เหล็กแรงสูงเนี่ย ก็พยายามดูก็จะเจอครับ นะครับ ตรงนี้แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย เจอแต่แรงๆนะครับ จริงๆไม่ไม่ได้จำเป็นนะครับ ว่าจะต้อง ว่าจะต้องแรงนะครับ อ่อนๆก็มีนะครับ นะครับ อย่างองค์ที่เป็น แต่ส่วนใหญ่นะครับ จากหลายท่านนะครับ ที่เอาพาให้ผมดูนะครับ จากต่างที่กันมาก็เจอทุกองค์นะครับ ที่คือองค์ประกอบดีด้วยนะครับที่เจอนะครับ อย่างเงี้ย นี่ก็อ่อนๆเลยเนี่ยเห็นไหม ครับเนี่ย องค์นี้ก็เป็นองค์ฐานแซมนะครับเนี่ย ก็ไม่ได้แรงนะครับเหมือนแม่เหล็กนี่แม่เหล็กแรงสูงนะครับ ถ้าเป็นเจอแม่เหล็กทั่วไปอ่ะมันก็ อาจจะไม่ค่อยรู้สึกนะครับ นี่มันก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับ องค์ที่ผิวที่มีกลุ่มที่เป็นน้ำมันนางอิ้วผงเกสรจริงๆพวกมีผงกระแจะนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับในคลิปหนึ่ง เนี่ยเราก็จะดูยากครับแต่ลักษณะซุ้มเนี่ยนะครับเห็นชัดเจนนะครับ มีการหดเหี่ยวย่นนะครับแยก เนี่ยนะครับตามที่บอกนะครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับ พระกำแพงเราก็เห็นครับแต่ว่าอยู่ข้างในผิวเนี่ยเราก็ดูลำบากนิดนึงนะครับ แล้วก็มีแร่เหล็กเนี่ยอยู่เต็มองค์เลยครับ แต่ลักษณะที่เราเจอเราก็จะไปเจอกลุ่มที่เป็น เนี่ยกลุ่ม ต้องบอกว่ากลุ่มที่เป็น ผงหรือคราบน้ำอ้อยเนี่ยคืออยู่ไปกับผิวแล้วครับ แต่ข้างในเนี่ยขาวๆเราก็จะเห็นดูเหมือนจะเป็น ใสวาวแกร่งเหมือนเป็นกระดูกนะครับเวลาดูนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับแคลไซต์นี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วดูถ้าไม่เจอครับเพราะว่าเนื้อแห้ง นะครับ แห้งเลยนะ เนี่ยนะครับ ผิวนี้ก็เลยทำให้ลักษณะแห้งแต่เราเวลาเราส่องละเอียดเราจะรู้ได้ว่า เนี่ยข้างในเนี่ยเป็นปูนแกร่งแน่นอนนะเพราะว่ามีลักษณะของการแตกลายสังคโลกอยู่ข้างในนะครับ แม้ว่าข้างนอกเราจะปกคลุมด้วยกลุ่มคราบของน้ำมันตังอิ้วดูเหมือนเป็นพระผงนะครับแต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ย นะครับเป็นพระ เนื้อแกร่งในด้านหลังนะครับ หน้าแคลไซต์เราก็ไม่ค่อยเจอหรอกครับ แต่ว่าถ้าเราดูเข้าไปลึกๆนะครับ ทั้งหมดที่ผิวก็มีความสำคัญครับ ว่าปกคลุมด้วยอะไรนะครับ เนื้อเนี่ยก็จะไม่แตกครับ แล้วก็จะมีลักษณะเหมือนหินอ่อน อันนี้เราถึงจะเจอนะบางๆเนี่ยลักษณะ มีแคลไซต์เนี่ยประสาน ไม่ใช่ จะมีให้เห็นชัดทุกเนื้อนะครับ เนื้อที่ถูกปกคลุมด้วยคราบ ผงเกสรอะไรเหล่านี้ก็ไม่มีแต่ว่าขยายลึกๆแล้วก็จะเห็นเหมือนพื้นหินอ่อนแล้วก็ มีความนุ่ม นะครับ เนื้อสมานกันเนี่ยละเอียดนะครับ เนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ คือมวลสารที่เราเห็นชัดๆนะครับ ก็จะต้องเข้มก็คือกลุ่มพระกำแพงเนี่ยชัดนะครับแล้วก็แร่เหล็ก ต่างๆเนี่ยก็เห็นนะครับเนี่ยมี หยกเขียวๆนะแต่อยู่ใต้ผิวแล้วนะครับนี่ขยายสุดๆแล้วนะครับ แล้วก็ส่องไฟถึงจะได้เห็นนะครับ นะครับ นี่เราก็จะเห็นอ่ามันมีฟิล์มแล้วของแคลไซต์อยู่บางๆนะครับ จะเห็นอยู่นะครับ นี่เป็นแร่เหล็กนะครับ นี่มี ผงเม็ดทองเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ เนี่ย ตอนนี้ขยายสุดแล้วนะครับเล็กมากนะครับ ด้านหน้าบ้าง นะครับ นี่ก็เป็น โลหะนะครับ สีดำนะครับ อ่าเราก็ว่าน่าจะเป็นกลุ่มเหล็กไหลไพดำนะครับ ใช่หรือไม่ก็อีกทีหนึ่งนะครับ ให้รู้ว่าเป็นองค์ประกอบที่เรียกแบบนี้เจอสีแบบนี้นะครับนี่ก็ขยายใหญ่ขึ้น ก็เห็นธรรมชาติความสวยอีกแบบครับ แต่ถ้าไปดูองค์ที่เป็นเนื้อแกร่งครับองค์นี้ล้างนะครับ ผ่านการล้างมานะครับ จากเนื้อเดียวนี่แหละนะครับ นี่ชัดเลย นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ นะซุ้มนะครับเห็นชัดเจนนะครับ ตัวแร่เหล็ก เนี่ยหยกที่อยู่ข้างในนะครับหรือหินเขียวนะครับอยู่ ซุ้มนี่ก็ใกล้เคียงกันนะฮะ มีหดเหี่ยวนะครับหดเนี่ยนะครับจะทำให้ดูมันม้วนนะครับ นี่พระกำแพงนะครับ อันนี้ล้างนะครับองค์นี้ล้างด้วยน้ำส้มด้วยนะครับ แร่เหล็กนะครับ นี่ก็ ฐานล่างสู่ฐานเขียงที่เห็นนะครับเนี่ย เชิดขึ้นไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ลงมานะครับเฉียง พระก็อันนี้เห็นลักษณะเป็นเนื้อปูนแกร่งนะครับแล้วก็ มันก็มีความสวยงามนะครับ ดูแขนนะครับ เนี่ยสีขาวเนี่ยมันจะเป็นกระดูกแล้วนะครับ หมายความว่าเหมือนนะครับสีเหมือนนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นกระดูกนะครับก็ยังเป็นลักษณะของปูนเปลือกหอยอยู่นะครับ รอยแยกนะครับ จากปูนแกร่งเนี่ยรอยตรงนะครับและเนื้อเนี่ยนึกแกร่งนะครับ นึกแกร่งเลยนะครับเนี่ย หินเขียว อยู่ใต้ผิวนะครับอีกทีหนึ่งนะครับลึก เนี่ยเหล็กดำนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะอยู่ข้างใต้ผิวองค์นี้ล้างมานะครับ พระกำแพงนะครับ สีในของจริงจะจะเข้มกว่าในที่เห็นในมือถือนะครับในจอที่ผมถ่ายนะครับ จอน้ำตาลกว่านี้นะครับ คือบางทีสีมันก็มีความดูผ่านจอก็เพี้ยนกันอีกนิดนึงนะครับ นะครับ ไม่สดขนาดที่เห็นนะ นะครับอันนี้ก็เป็น อีกตัวอย่างที่ให้ดูนะครับ ด้านหลังก็เป็นแตกลายสังคโลกครับอยู่ใต้ผิวครับ ไม่ได้เป็นรอยแยกนะครับ เห็นแร่เหล็กเลยชัดเจนนะครับ มีทั้งเหล็กดำเหล็กเงินนะ ครับ ก็ พอได้เห็นภาพลักษณะนะครับแล้วเนี่ย ขององค์พระนะครับ ส่วน นะครับหนังสือ กำหนดจิตเดินท่ารักษาโรควันนี้นะครับ เราจะพูดถึงจุดสำคัญนะครับ ทั้งเก้านะครับ เห็นไหมครับว่าภาพเนี่ยนะครับเหมือนภาพพระสมเด็จเลยนะครับ นะครับนั่งสมาธินะครับมีจุดสำคัญนะครับเก้าจุดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ตั้งแต่ไล่ลำดับนะครับตั้งแต่ จุดที่หนึ่ง สองนะครับ สามนะครับสี่นะครับ ห้านะครับ แล้วก็หกอยู่ข้างบนนะครับเจ็ด นะครับแปด วางคิ้วเก้านะครับปลายจมูก ถ้าใครเคยฝึกวิชาโยคะหรือกลุ่มที่ เดินลมปราณนะครับทางศาสตร์สายจีนก็จะเห็นว่า ก็จะมีใกล้เคียงนะครับจุดอยู่ในเส้นแนวนี้นะครับมีทั้งหน้าและหลังนะครับ คราวนี้ก็มาดูกันครับว่าจุดแต่ละจุดคืออะไรนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับเนี่ยเขาเขียนว่า นะครับพระนวะหรคุณนะครับเก้าจุดนะครับ บัดนี้จะกล่าวในปกิณกะกถา แก้ในพระนวหรคุณจุดที่ตั้งมีเก้าจุดนะครับจุดที่หนึ่ง อัชดากาศเบื้องตับนะครับจุดที่หนึ่งอยู่ที่สะดือนะครับ สองนะครับบนนาภีนิ้วหนึ่งนะครับ จริงก็ ขยับมาอีกนิ้วหนึ่งนะฮะ สามนะครับห้องหทัยวัตถุอยู่ที่หัวใจนะครับ สี่นะครับห้องสุดคอกลวงนะครับอยู่กลาง ลำคอนะครับ นี่นะ ห้า โคตรภูท้ายทอยนะครับอยู่ที่ท้ายทอยนะครับ หกนะครับ อัชดากาศเบื้องบนกระหม่อมนี่นะฮะกลางกระหม่อมนะครับ เจ็ดทิพยศูนย์หว่างคิ้วเจ็ดอยู่ที่หว่างคิ้วนะครับ แปดมหาศูนย์หว่างจักษุอยู่ระหว่างตานะครับ เก้า จุลศูนย์น้อยปลายนาสิกอยู่ที่ปลายส่วนน้อยของจมูกนะครับ ในนี้เขียนว่าทั้งเก้าจุดนี้ เป็นทางระงับโทษต่างๆเป็นทางที่ซ่อนเร้น เวทนาต่างๆนะครับ เวทนาก็คือ อาการนะครับที่ มีทั้ง เรียกว่า เป็นอารมณ์ต่างๆนะครับทั้งความทุกข์ความเจ็บก็อยู่ในนั้นนะครับ เมื่อใกล้จะดับสูญ จะเป็นที่พึ่ง แก้ไขระงับป่วยไข้ อาพาธทุกขเวทนาเนี่ยครับมีสุขเวทนากับทุกขเวทนานะครับอันนี้ ระงับทุกขเวทนาต่างๆ ตามลัทธิบูรพาจารย์ ที่ได้ประพฤติปฏิบัติแต่ปางก่อน นะครับ พระโยคาวัจระ ผู้ภาคเพียร ได้ปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ชำนาญวสีดีแล้ว ให้ยกเอานิมิต ที่ปรากฏในที่ตั้ง พระกรรมฐานนั้นก็ดี และองค์พระปิติห้าองค์ องค์ใดองค์หนึ่งที่ได้ชำนาญนั้นก็ดี นะครับ และ องค์พระธาตุให้เป็นอารมณ์ จึงยกเอานิมิตเอาไปไว้ในที่ตั้งทั้งเก้าแห่ง ตามเหตุตามผล จะได้แก้ไขเจ็บไข้ทุกขเวทนา จะให้ระงับ โรคาพาธโทษต่างๆได้ ให้รู้บาปธรรมคืออกุศลจิตสิบสี่ตัว เพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับวันนี้เนี่ยเราทำความรู้จักกับทั้งเก้าจุดนะครับ แล้วก็ ในลักษณะของการ ตั้งจิตเป็นอารมณ์นะครับเข้าไปในธาตุทั้งเก้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยศึกษากันในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับ
จบคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ก็ดูแบบสบายๆนะครับเพลินๆดูพิมพ์ต่างๆ ซึ่งจริงๆมีหลายศิลปะนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ศึกษาดูนะครับ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในดูกลุ่มพิมพ์ กลุ่มลักษณะเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าความชอบของแต่ละท่านนะครับ เราก็ไปจำกัดไม่ได้นะครับ พระนั้นมีความศรัทธาแล้วก็มีความชอบ ความพร้อมหลายๆเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยก็ต้องอาศัยความชอบด้วยนะครับ บางท่านบอกชอบพิมพ์นี้ บางท่านชอบแบบล่ำๆ บางท่านบอกชอบแบบผอมเพรียว บางท่านชอบแบบโปร่งก็แล้วแต่นะครับ ส่วนเรื่องกรรมฐานเราก็จะตามต่อไปเรื่อยๆครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการครับ สวัสดีครับ